Noor Sphere Podcast.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเอ่อเรื่องราวของสตรีท่านหนึ่งนะครับ ที่มีบทบาทสำคัญมากๆเลยในประวัติศาสตร์อิสลามยุคแรกๆนะ ท่านคือท่านหญิงเซาดะบินติซามะครับ ภรรยาท่านที่สองของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือท่านแต่งงานหลังจากที่ท่านหญิงคอลิยะเสียชีวิตไปแล้ว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากคลิปบรรยายนะครับ เราจะมาลองสำรวจชีวิตท่านหญิงเซาดะกันดู ว่าบทบาทท่านเป็นยังไง ลักษณะนิสัย แล้วก็เอ่อมีบทเรียนอะไรที่เราพอจะได้จากเรื่องของท่านบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราเทียบกับท่านหญิงคอลิยะ ซึ่งเป็นที่รักยิ่งของท่านนบี อันนี้น่าจะท้าทายเหมือนกันนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ง่ายเลยนะคะ ต้องใช้ทั้งความศรัทธาที่แรงกล้ามากๆ แล้วก็ต้องเสียสละเยอะจริง ๆ ท่านหญิงเซาดะกับสามีท่านแรก ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ศรัทธายุคแรก ๆ นี้เลยค่ะ การแต่งงานของท่านกับท่านนบีในเวลาต่อมาเนี่ย มันก็เลยมีความหมายลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่ยังส่งผลต่อเออขวัญกำลังใจของประชาคมมุสลิมตอนนั้นด้วยค่ะ
ครับผม งั้นเราเริ่มกันที่ช่วงแรก ๆ ของชีวิตท่านเลย การเข้ารับอิสลามของท่านหญิงเซาดะ ท่านกับสามีคนแรก อัสกรอนบินอัมระ นี่คือเอ่อเป็นกลุ่มแรก ๆ ที่ศรัทธาเลยใช่ไหมครับ ในยุคที่มักกะยังแบบต่อต้านอิสลามหนัก ๆ อยู่เลย
ใช่ค่ะ กลุ่มแรก ๆ เลยค่ะ การเข้ารับอิสลามในยุคนั้นที่มักกะเนี่ย หมายถึงการต้องเจอการกดขี่ข่มเหง การต่อต้านจากครอบครัวจากวงตระกูล หรืออาจจะถึงขั้นถูกขับไล่ต้องทิ้งบ้านทิ้งทรัพย์สินไปเลย ต้องเจอกับการคุกคามจากพวกมุชริกีนะคะ คือผู้ตั้งภาคีที่มีอำนาจในตอนนั้น การที่ท่านหญิงซาวดะกับสามีเป็นกลุ่มแรก ๆ แล้วก็ยังยืนหยัดอยู่ได้เนี่ยเอ่อถือว่ามีความประเสริฐมีผลบุญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะอิสลามตอนนั้นยังแบบว่ายังไม่เข้มแข็ง ต้องการคนที่ศรัทธาจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองท่านยังเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่อพยพไปอบิสซิเนีย หรือเอธิโอเปียด้วยใช่ไหมครับ การอพยพครั้งนั้นสำคัญยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ การอพยพไปอบิสซิเนียเนี่ยถือเป็นเหตุการณ์สำคัญครั้งแรก ๆ เลยนะคะ ที่ท่านนบีอนุญาตให้ผู้ศรัทธาบางส่วนเดินทางไปลี้ภัย เพื่อหนีการกดขี่ที่มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในมักกะ กษัตริย์อบิสซิเนียตอนนั้นท่านเป็นคริสเตียน แต่ว่าเป็นผู้ปกครองที่ยุติธรรมมาก ให้ความคุ้มครองชาวมุสลิมอย่างดี อันนี้ก็สะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่า มุสลิมยุคแรกต้องเจอความลำบากขนาดไหน แต่ในขณะเดียวกันก็แสดงถึงความอดทน ความศรัทธาที่ไม่สั่นคลอนของพวกท่านเลยค่ะ อ๋อ ส่วนเรื่องสามีท่านหญิงเซาดาเสียชีวิตนะคะ อัสกรอน คือมันมีรายงานต่างกันนิดหน่อยค่ะ บางก็ว่าเสียที่อบิสซิเนียเลย บางก็ว่ากลับมามักกะแล้วถึงเสียชีวิต แต่ไม่ว่าจะที่ไหนการสูญเสียสามีไปในสถานการณ์แบบนั้น ก็คงเป็นเรื่องที่แบบว่ายากลำบากมากสำหรับท่านหญิงนะคะ
ครับ
ขยับมาอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือหลังจากที่ท่านหญิงคอดียะ แล้วก็ท่านลุงอบูตอลิบ คือเป็นกำลังสำคัญของท่านนบีทั้งสองท่านเลย เสียชีวิตในปีเดียวกัน ที่เราเรียกว่าปีแห่งความโศกเศร้าหรืออามูลฮุสน ประมาณปีที่ สิบ หลังเริ่มประกาศศาสนา เหตุการณ์นี้ส่งผลต่อท่านนบีมากเลยใช่ไหมครับ
มาก ๆ เลยค่ะ ปีนั้นเป็นปีที่หนักจริง ๆ ค่ะสำหรับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การเสียท่านหญิงคอดียะห์ภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก คนที่คอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้ตลอด แล้วก็เสียท่านลุงอบูตอลิบ ที่คอยปกป้องท่านจากพวกศัตรูต่างๆ มันทำให้ท่านรู้สึกเอ่อโดดเดี่ยวมากขาดที่พึ่งไปเลยค่ะ บรรยากาศในบ้านก็คงเงียบเหงาไปมาก แล้วท่านนบียังต้องดูแลลูกสาวอีกสี่ท่านนะคะ ท่านหญิงไซนับ รุคยะ อุมมูกุลซูม ฟาติมะ ซึ่งก็ยังต้องการคนดูแลอยู่ค่ะ
แล้วตรงนี้เองใช่ไหมครับที่ท่านหญิงเขาละบินติฮาคิม เข้ามามีบทบาท ท่านเห็นท่านนบีเศร้าแล้วก็ดูอ้างว้าง เลยเสนอให้ท่านแต่งงานใหม่
ใช่ค่ะ ท่านหญิงคละ ซึ่งท่านก็ใกล้ชิดกับครอบครัวท่านนบีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เคยมีบทบาทตอนสู่ขอท่านหญิงคอดียะด้วย ท่านก็คงเห็นใจท่านนบีมากๆ ก็เลยเข้ามาคุยแล้วก็เสนอทางออกเพื่อช่วยคลายความทุกข์ แล้วก็แบ่งเบาภาระเรื่องดูแลบ้านดูแลลูกๆ ที่น่าสนใจคือท่านไม่ได้เสนอแค่คนเดียวนะคะ แต่เสนอเป็นทางเลือกให้ท่านนบีพิจารณาถึงสองท่าน คือหญิงพรหมจรรย์ซึ่งก็คือท่านหญิงอาอิชะ ลูกสาวของท่านอบูบักคัรสหายสนิทท่านนบี กับอีกท่านคือหญิงไม้ก็คือท่านหญิงเซาดะบินติซามาอะนี่แหละค่ะ
โอ้การเสนอทั้งสองแบบ ทั้งหญิงพรหมจรรย์ทั้งหญิงม่าย อันนี้น่าสนใจนะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองการแต่งงานตอนนั้น หรือว่าปัจจัยที่ท่านนบีอาจจะคิดอยู่บ้างไหมครับ
ค่ะ อันนี้ชวนให้คิดถึงบริบทเหมือนกันนะคะ คือการแต่งงานสมัยนั้นมันมีหลายปัจจัย ไม่ใช่แค่เรื่องความรักหนุ่มสาวอย่างเดียว แต่รวมถึงความเหมาะสมในการสร้างครอบครัว การช่วยเหลือเกื้อกูลกันทางสังคม หรือแม้แต่การสนับสนุนภารกิจทางศาสนาด้วย การเลือกท่านหญิงเซาดา ซึ่งท่านเป็นหญิงม่ายอายุพอสมควรแล้ว มีประสบการณ์แล้วเนี่ย ก็อาจจะแสดงให้เห็นว่า ท่านนบีมองหาคนที่เข้ามาช่วยดูแล จัดการเรื่องในบ้านได้ทันที เป็นเพื่อนคลายเหงาได้ ในขณะที่การมั่นหมายกับท่านหญิงไอชะ ซึ่งตอนนั้นยังเด็กมาก ก็อาจจะมีนัยยะเรื่องการสร้างความผูกพันกับครอบครัวที่สำคัญ หรือเตรียมคนที่จะสืบทอดความรู้ต่อไป แต่ท่านนบีก็เลือกแต่งงานกับท่านหญิงเซาดาก่อน ซึ่งก็น่าจะสะท้อนความต้องการเร่งด่วนเรื่องคนดูแลบ้านในตอนนั้นนะคะ
แล้วการแต่งงานกับท่านหญิงเซาดาเป็นยังไงบ้างครับ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความฝันของท่านด้วยเหรอครับ
ค่ะ มีเรื่องเล่าตามบันทึกนะคะว่าก่อนที่สามีท่านหญิงเซาดาจะเสียชีวิตเนี่ย ท่านฝันเห็นดวงจันทร์ตกลงมาที่ตัวท่าน พอเล่าให้สามีฟัง เขาก็ทำนายไว้ซึ่งแน่นอนค่ะ ความรู้จริง ๆ อยู่ที่อัลลอฮ์วัลลอฮุอาลัม ว่าเขาอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานนะ แล้วท่านหญิงจะได้แต่งงานกับคนที่ดียิ่งกว่าเขา ซึ่งก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองค่ะ พอท่านหญิงเขาละเอาข่าวสู่ขอจากท่านนบีมาแจ้ง ท่านหญิงเซาดาก็ทั้งประหลาดใจทั้งดีใจมากๆเลยค่ะ มีบันทึกว่าท่านหญิงเขาละเอง ก็กล่าวชื่นชมในความดีของท่านหญิงเซาดาที่ได้รับเกียรติอันสูงส่งนี้ด้วยค่ะ
ตอนนั้นท่านหญิงเซาดาอายุประมาณเท่าไหร่ครับ แล้วการย้ายเข้าบ้านท่านนบีเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้น แล้วก็มีลูกติดจากสามีเดิมอยู่ ห้า หรือ หก คน ท่านก็มีความกังวลเหมือนกันนะคะว่าลูกๆอาจจะไปรบกวนท่านนบี แต่นี่เป็นจุดที่แสดงถึงความเมตตาของท่านนบีมากๆเลยค่ะ ท่านให้ความมั่นใจกับท่านหญิงซาวดะ แล้วยังกล่าวชมผู้หญิงที่สามารถดูแลทั้งสามีและลูกตัวเองได้ดีด้วย แสดงว่าท่านนบีให้ความสำคัญกับคุณธรรม ความศรัทธา ความสามารถในการดูแลบ้านมากกว่าเรื่องอายุหรือสถานะเดิม แล้วที่สำคัญคือท่านหญิงซาวดะเป็นภรรยาท่านเดียวเลยค่ะ ที่ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเดิมของท่านหญิงคาดิจะที่มักกะถึงแต่งงานทันที ซึ่งมันก็บ่งบอกถึงบทบาทสำคัญที่ท่านเข้ามาเติมเต็มจริง ๆ ค่ะ
พอพูดถึงชีวิตในฐานะภรรยาท่านนบี คุณลักษณะเด่นอย่างหนึ่งที่คนมักจะพูดถึงคือ ท่านหญิงซาวดัตเป็นคนมีอารมณ์ขันทำให้บ้านท่านนบีมีเสียงหัวเราะอีกครั้ง เรื่องนี้มีรายละเอียดไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ อันนี้เป็นมุมที่น่ารักแล้วก็สำคัญมากนะคะ หลังจากบ้านที่เงียบเหงาไป เพราะเสียเรื่องหญิงคอดินยาเนี่ย ท่านหญิงเซาดะก็นำบรรยากาศผ่อนคลาย มีชีวิตชีวากลับมา มีเรื่องเล่าหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเช่น ครั้งหนึ่งท่านตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดละหมาดกลางคืนกับท่านนบี ซึ่งท่านนบีก็ละหมาดยาวนานมาก โดยเฉพาะตอนรุกกรุกตอนก้มตัวนะคะ พอเช้ามาท่านหญิงเซาดะก็พูดกับท่านนบีแบบติดตลกนิดๆว่า โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์เมื่อคืนท่านก้มนานมากเลย จนฉันต้องเอามือกุมจมูกไว้ กลัวเลือดกำเดาจะไหลออกมาซะก่อน อะไรแบบเนี้ยค่ะทำให้ท่านนบีถึงกับหัวเราะออกมาเลยค่ะ
<laughs> ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับดัจจาลด้วยใช่ไหมครับ ที่ท่านหญิงอาอิชะกับท่านหญิงฮัฟซอแกล้งท่าน
อ๋อ ค่ะ มีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งตอนนั้นท่านหญิงไอชากับท่านหญิงฮัฟซอก็ยังเด็กๆอยู่ อาจจะด้วยความคึกคะนองก็แกล้งพูดขึ้นมาว่า ดัจญาลออกมาแล้ว ดัจญาลนี่คือผู้หลอกลวงในความเชื่อเรื่องวันสิ้นโลกนะคะ ท่านหญิงเซาดาซึ่งท่านก็เอ่อรูปร่างค่อนข้างเจ้าเนื้อ อาจจะเคลื่อนไหวไม่คล่องเท่าไหร่ ก็ตกใจมาก รีบวิ่งไปหลบในห้องเก็บของเก่าๆที่มีหยากไย่อยู่ จนท่านนบีกลับมาเรียกหาท่าน พอท่านออกมาจากที่ซ่อนก็มีหยากไย่ติดผมเต็มไปหมดเลย ทุกคนรวมถึงท่านนบีก็หัวเราะกันแบบเอ็นดูท่านนะคะ
การหยอกล้อกันแบบนี้ในครอบครัว อิสลามมองยังไงครับ
การสร้างบรรยากาศสนุกสนาน ผ่อนคลาย การหยอกล้อกันในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งเสริมนะคะทำให้รักกันผูกพันกันมากขึ้น แต่ก็มีขอบเขตคือต้องอยู่บนพื้นฐานความจริงใจ ไม่โกหก ไม่ล้อเลียนให้เจ็บปวดเสียใจหรืออับอาย ที่เราเรียกว่าบูลลี่สมัยเนี้ยค่ะ ซึ่งเรื่องพวกนี้ก็แสดงให้เห็นบรรยากาศที่เป็นกันเอง ความรักความเมตตาที่ท่านนบีมีต่อภรรยา แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างภรรยาด้วยกันเองในช่วงนั้นด้วยค่ะ แล้วนอกจากอารมณ์ขันนะคะ ท่านหญิงเซาดะยังเป็นที่รู้จักเรื่องความใจบุญมากๆด้วยค่ะ มีเรื่องว่าครั้งหนึ่งท่านอุมาซึ่งต่อมาเป็นคอลิฟะส่งเงินดิรฮัมมาให้ท่านจำนวนหนึ่ง ท่านหญิงเซาดะก็ถามว่านี่คืออะไร พอรู้ว่าเป็นเงิน ท่านก็เอาไปแจกจ่ายให้คนยากจนคนขัดสน หรือมิสกีนจนหมดเลยในวันนั้น แสดงถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ความไม่ยึดติดกับทรัพย์สินของท่านมากๆค่ะ
บทบาทของท่านในการนำความอบอุ่น ความมั่นคง เสียงหัวเราะ กลับมาสู่บ้านท่านนบีช่างน่าประทับใจจริง ๆ ครับ ทีนี้มาถึงอีกประเด็นที่สำคัญมากคือความสัมพันธ์ของท่านกับท่านหญิงไอชะ โดยเฉพาะหลังฮิจเราะห์ไปมะดีนะห์แล้วท่านนบีแต่งงานกับท่านหญิงไอชะ
ค่ะ ใช่ค่ะ หลังจากที่อพยพหรือฮิจเราะห์ไปมะดีนะห์แล้ว ท่านนบีก็แต่งงานกับท่านหญิงไอชะตามที่มั่นกันไว้ พอเวลาผ่านไป ท่านหญิงเซาดะก็อายุมากขึ้น ร่างกายก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนเดิม ท่านได้แสดงออกถึงความเข้าใจ ความถ่อมตน แล้วก็เอ่อปัญญาที่น่าทึ่งมากๆค่ะ ท่านรู้ดีว่าท่านหญิงไอชะเป็นที่รักใคร่ของท่านนบีเป็นพิเศษ แล้วตัวท่านเองก็อายุมากแล้ว
แล้วท่านทำยังไงครับในสถานการณ์นั้น
ท่านหญิงเซาดะตัดสินใจสละคืนที่เป็นเวรของท่าน ที่ท่านนบีจะมาพักอยู่ด้วย ให้กับท่านหญิงอาอิชะค่ะ คือในอิสลามเนี่ยสามีที่มีภรรยาหลายคนต้องให้ความยุติธรรม แบ่งเวลาแบ่งค่าใช้จ่ายให้เท่า ๆกัน การที่ท่านหญิงเซาดายอมสละสิทธิ์ตรงนี้ไป ถือเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ ท่านทำไปไม่ใช่เพราะน้อยใจหรืออิจฉานะคะ แต่ด้วยความที่อยากเห็นท่านนบีมีความสุข แล้วก็อยากรักษาความสงบสุขในครอบครัวไว้
โอ้โห การกระทำนี้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวท่านหญิงเซาดาเยอะเลยนะครับ แล้วเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้างครับ เหมือนเป็นการจัดการความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนด้วยปัญญาจริง
ใช่เลยค่ะ ที่น่าทึ่งคือเหตุผลเบื้องหลังนะคะ มันมาจากความเข้าใจความรู้สึกท่านนบี ความอยากให้ท่านพอใจ แล้วก็ความต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน เหนือสิ่งอื่นใดเลย ท่านเคยพูดทำนองว่า ท่านไม่ได้มีความต้องการทางสามีภรรยาเหมือนเดิมแล้ว เพราะอายุมาก แต่ท่านอยากจะยังคงสถานะเป็นภรรยาของท่านนบีต่อไป เพื่อที่ท่านจะได้ฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ในฐานะภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์อันนี้แสดงถึงความศรัทธาที่แรงกล้ามากๆ แล้วก็มุมมองที่ยาวไกลไปถึงโลกหน้าเลยค่ะ
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างท่านหญิงเซาดะกับท่านหญิงอาอิชะเองล่ะครับ เป็นยังไง การเสียสละนี้ส่งผลกระทบยังไงบ้าง
ความสัมพันธ์ของทั้งสองท่านดีมากเลยค่ะ ท่านหญิงไอชะนี่เคารพแล้วก็รักท่านหญิงเซาดะมาก ท่านหญิงเซาดะเอง ซึ่งท่านอาวุโสกว่ามีประสบการณ์มากกว่า ก็คอยแนะนำชี้แนะ ท่านหญิงไอชะในเรื่องดูแลบ้าน ดูแลท่านนบี เหมือนพี่สาวดูแลน้องสาวเลยค่ะ การเสียสละของท่านหญิงเซาดะก็ยิ่งทำให้ท่านหญิงไอชะซาบซึ้ง ผูกพันกับท่านมากขึ้นไปอีก มีบันทึกว่าท่านหญิงไอชะเคยชมท่านหญิงเซาดะว่า ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ฉันอยากจะเป็นเหมือนนางมากไปกว่าเซาดะ ในแง่ของคุณธรรมความเสียสละนะคะ แสดงว่ารักและเคารพกันมากจริง ๆ ค่ะ
มีเรื่องอื่นๆอีกไหมครับ ที่สะท้อนความเข้าใจศาสนาหรือความถ่อมตนของท่าน
มีค่ะ อย่างเรื่องการทำฮัจญ์นะคะ มีบันทึกว่าหลังจากที่ท่านทำฮัจญ์อำลากับท่านนบีแล้ว พอถึงสมัยท่านอุมมัตปกครอง ท่านหญิงเซาดะก็เลือกที่จะไม่ออกไปทำฮัจญ์อีก ท่านให้เหตุผลโดยอ้างอิงความเข้าใจของท่านจากอัลกุรอาน ที่แนะนำให้ภรรยานาบีพำนักในบ้าน ซึ่งอันนี้ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของท่านในช่วงที่ท่านชราแล้ว เพื่อลดความลำบากในการเดินทางนะคะ แสดงถึงการยึดมั่นในสิ่งที่ท่านเข้าใจว่าเป็นคำสอนแล้วก็ความสมถะของท่านค่ะ
ครับผม สุดท้ายแล้วครับ มาถึงช่วงปลายชีวิตแล้วก็มรดกที่ท่านทิ้งไว้ ท่านเสียชีวิตเมื่อไหร่ แล้วเราสรุปคุณลักษณะเด่นๆ ของท่านได้ยังไงบ้างครับ
ท่านหญิงเซาดะบินติซัมมาออเสียชีวิตในปีฮศห้าสิบสี่ ค่ะ ในช่วงสมัยคอลิฟะมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยาน ก่อนเสียชีวิตท่านก็มอบบ้านที่ท่านอยู่เนี่ยให้กับท่านหญิงอาอิชะ เป็นการแสดงความรักความผูกพันจนถึงวาระสุดท้ายเลยค่ะ สรุปแล้วคุณลักษณะเด่นๆ ที่ทำให้เราจดจำท่านหญิงเซาดะได้ก็คือ หนึ่ง. ความศรัทธาที่มั่นคงมากๆ ตั้งแต่ยุคแรกเลย สอง. ความอดทนต่อความยากลำบากต่างๆ สาม. อารมณ์ขันที่สร้างความสุขให้คนรอบข้าง สี่. ความใจบุญสุนทานอย่างยิ่งเลยค่ะ ห้า. ความถ่อมตนและปัญญาในการจัดการความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และที่สำคัญที่สุดคือการให้ความสำคัญกับความสุขของท่านนบี และความสามัคคีในครอบครัวมากกว่าความต้องการส่วนตัวค่ะ
ถ้ามองในภาพรวมบทบาทของท่านหญิงเซาดะ เทียบกับท่านหญิงคอดียะเป็นยังไงบ้างครับ ท่านเข้ามาเติมเต็มในส่วนไหน
เป็นคำถามที่ดีค่ะ คือท่านหญิงคอดียะเนี่ย ท่านเป็นผู้สนับสนุนหลัก ทั้งใจ ทั้งกาย ทั้งทรัพย์สิน เป็นที่พึ่งสำคัญที่สุดของท่านนบี ในช่วงเริ่มเผยแผ่อิสลามที่ยากลำบากที่สุด การจากไปของท่านก็เลยเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงมาก ส่วนท่านหญิงเซาดา ท่านเข้ามาในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านั้นพอดี ท่านไม่ได้เข้ามาแทนที่ท่านหญิงคอดียะในทุกๆ ด้านนะคะ แต่ท่านเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดตอนนั้น คือการเป็นเพื่อนคู่คิด การดูแลบ้าน ดูแลลูกสาว การนำบรรยากาศของความอบอุ่น เสียงหัวเราะ ความมั่นคงทางอารมณ์กลับมาสู่ครอบครัวท่านนบีอีกครั้ง ท่านมอบบ้านที่เป็นบ้านจริง ๆ ให้ท่านนบีอีกครั้ง ซึ่งมันสำคัญมากๆ ต่อขวัญและกำลังใจของท่านนบีในการทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
บทเรียนที่เราพอจะนำมาปรับใช้จากเรื่องราวของท่านหญิงเซาดะมีอะไรบ้างครับ
มีเยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการสร้างสมดุลในครอบครัว การเป็นภรรยาที่ดีไม่ใช่แค่ดูแลสามี แต่รวมถึงดูแลลูกจัดการบ้านให้ดีด้วยอย่างที่ท่านนบีเคยชม สอง คือความสำคัญของคุณธรรมข้างใน มันมีค่ามากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก อายุหรือสถานะเดิม การเลือกคู่ครองควรดูที่ความศรัทธาอุปนิสัยเป็นหลักนะคะ สาม คือปัญญาและความเสียสละในการจัดการความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในครอบครัวที่อาจจะซับซ้อน การรักษาความปรองดอง การนึกถึงใจคนอื่นสำคัญมากค่ะ สี่ คือการนำความสุข รอยยิ้ม เสียงหัวเราะมาสู่บ้าน อันนี้ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดี ความผูกพันได้เยอะเลย แล้วก็สุดท้ายคือบทบาทของการเป็นผู้สนับสนุนที่ดีให้สามี โดยเฉพาะในงานศาสนา การดูแลบ้านให้เรียบร้อยก็เหมือนเปิดทางให้สามีออกไปทำหน้าที่สำคัญได้เต็มที่ไม่ต้องกังวล ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ เรื่องราวของท่านหญิงเซาดะบินติสมหะ ก็เป็นภาพสะท้อนของสตรีผู้มีศรัทธาที่แข็งแกร่งมากๆ ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย ท่านผ่านความยากลำบาก การสูญเสีย แต่ก็ยังคงคุณธรรม ความอดทน อารมณ์ขัน ความเมตตา และก็ความเสียสละที่น่าทึ่งมากๆ โดยเฉพาะการจัดการความสัมพันธ์กับท่านหญิงไอชะ และท่านนบีด้วยปัญญา ท่านได้เข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ในการเยียวยาสร้างความมั่นคงให้ครอบครัวท่านนบี ในช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญหลังการจากไปของท่านหญิงคอดียะห์
อาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์ที่ดูโลดโผน ตื่นเต้น หรือเป็นที่พูดถึงในวงกว้างเท่ากับบุคคลสำคัญท่านอื่น ๆ ในประวัติศาสตร์อิสลาม แต่อิทธิพลที่มันนุ่มนวล สม่ำเสมอ การเยียวยาทางอารมณ์ และการให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับการรักษาความสงบสุข ความปรองดองในบ้านของท่านนบีนั้น มันอาจจะเป็นการสนับสนุนในรูปแบบที่แตกต่างออกไป แต่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลย ในการช่วยค้ำจูนท่านนบีและภารกิจวางรากฐานอิสลาม ในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนั้นได้อย่างไรบ้าง และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางสำรวจเรื่องราวอันน่าประทับใจนี้ไปกับเราค่ะ หวังว่าการสนทนาของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Noor Sphere Podcast.